คลิปนี้นะครับจะเป็นคลิปการอธิบาย ทำบานเปิดคู่นะครับของชุดกระทุ้งยูโรแบบไม่มีเสากลางนะครับ เปิดแหวกไปคือแบบโล่งๆครับ นะครับ เริ่มต้นนะครับ เมื่อกี้ตัดเฟรมนะครับ อันนี้ตัดกรอบบานนะครับ จะเป็นกรอบบานยูโรแล้วก็เป็นเฟรมยูโรนะครับ พวกนี้ก็จะมีร่อง groove ทั้งหมดนะครับ นี่ครับ เทคนิคที่นี่เขาจะ รวบสองเส้นพร้อมกันแล้วก็ตัดครับ เพื่อประหยัดเวลาเวลาตัดตรง ส่วนตัด สี่สิบห้า เขาก็จะมีแท่นนะครับ แท่นตัด สี่สิบห้า สี่สิบห้า โดยตรง แต่ ถ้าเราจะใช้แท่นสันติแบบธรรมดาก็ใช้ได้นะครับ มันตัดง่ายอยู่ครับ เพราะว่าหน้าบานมันใหญ่ นี่คือที่นี่เทคนิคการทำเขาเขาจะตัดทุกอย่างก่อนครับ แล้วค่อยมาบากทีเดียว ตอนนี้ก็ตัดเสร็จแล้วนะครับ ทั้งกรอบบาน ทั้งกรอบยูโร กรอบเฟรมยูโรนะครับ เสร็จแล้วก็จะมาบากกล่องก้านนะครับ บากกล่องก้านก็จะเป็นของสันติเหมือนกันนะครับ นี่ครับ ก็จะ เวลาบากนะครับ บากที่แกนตั้งเท่านั้นนะครับ เพราะว่าแกนขวางเนี่ยไม่ต้องบาก เอาไปดูดสกรูได้เลยครับ เราก็ใช้ตัวมันนะครับทำแบบนะ แบบเจาะ เจาะเพื่อจะยึดสกรูนะครับ ระหว่างแกนตั้งกับแกนขวาง ทำไม่ยากนะครับ ทำง่ายกว่าชุดกระทุ้งยูเนียนเยอะครับ ความไฮโซต่างกัน ยางที่ใช้นะครับจะเป็น ยางกระทุ้งเล็กฐานส้มนะครับ ฐานแข็ง แต่ว่าที่หนึ่งหกแปดเขาขายสีส้มนะครับ เมื่อใส่ยางเสร็จนะครับ เราก็ยึดสกรูทั้งสี่มุมนะครับ มุมละสองตัวแค่นั้นเองครับ อันนี้ทำเพื่อ เป็นตัวอย่างนะครับ ขั้นตอน แต่จริงๆแล้วถ้าจะทำให้กันน้ำ เราจะต้อง ยิงซิลิโคนด้วย แล้วก็เจาะรูระบายน้ำด้วยนะครับ ต้องใส่วาล์วระบายน้ำอะไรอีก นี่ครับ ยึดทั้งสี่มุมได้แล้วครับ เฟรม ส่วน center หรือวิธีการลด การตัดบานเนี่ย ไปปรึกษาได้เลยครับ ที่หนึ่งหกแปดอลูมิเนียมทุกสาขาครับ ทุกที่เขาสอนฟรีหมดครับ อ่า อันนี้ก็ทำการบาก บากที่ต้นขวางนะครับ เสากรอบบานที่ต้นขวางนะครับ ไม่ใช่ตัดที่เสาครับ ตัดที่ขวาง เพื่อให้ ปลายก้านเนี่ยแทงขึ้นไปได้ อืม ซี ดี คิว ที่เราจะใช้นะครับ ในคลิปนี้จะเป็น ซี ดี คิว สิบห้า ฝังเข้าไปในกรอบบาน กระทุ้งยูโร อันนี้เราเจาะเพื่อจะใส่ มือจับ ดี แอนด์ ดับเบิลยู ตัวใหญ่นะครับ แกนฟ็อก จริงๆทั้งสองบานเนี่ยนะครับเราสามารถใส่มือจับกระทุ้งได้นะครับ เพราะว่ายี่ห้อ ดี แอนด์ ดับเบิลยู เนี่ย ในหนึ่งตัวเนี่ยมันจะมีทั้ง ใส่แกนฟ็อกได้แล้วก็ใส่แกนเหลี่ยมได้นะครับสามารถเอาไปใช้ได้ทั้ง ซี ดี คิว แล้วก็แกนฟ็อกได้นะครับในตัวเดียวกัน ใส่ได้ทั้งสองอย่างเลย แต่ในคลิปนี้เราไม่ได้เตรียมอุปกรณ์นะครับเผอิญผม รีบทำคลิปนะครับเลย หยิบจับอะไรก็มาทำคลิปก่อนครับจะเป็น ตัวปักเป็ดนะครับเอามาใช้ อันนี้ครับถึงขั้นตอน ขั้นตอนการทำแกน C-Groove ครับเราก็ในแกน C-Groove เนี่ยก็จะประกอบไปด้วย แกนเกียร์ตัวใหญ่นะครับ แล้วก็หมุดหมุดล็อกยูโรนะครับ ส่วนตัวรับล็อกเนี่ยเดี๋ยวเดี๋ยวเอาไปใส่อีกทีกับ กับไอ้ กรอบบานไม่มีเสากลางยูโรนะครับ ตอนจบนะครับตอนที่เราจะ ตั้งรับล็อกที่หลังอันนั้นไว้ใส่ใส่ท้ายสุดเลย นี่ครับเราเมื่อเราปั้นปั้นแกนเกียร์ไปแกนล็อกได้แล้วครับเราก็มาใส่ที่ที่เสา อ่านะครับ ใส่แกนเกียร์ใหญ่นะครับ เพื่อให้เป็นตัวขับแกนนะครับ Multi Point Lock ยากแค่ชื่อนะครับดูคลิปนี้เราก็จะ รู้สึกว่ามันง่ายทันทีครับ มันแค่มีความเรื่องมาก กินเวลา เพราะฉะนั้นตีราคาสำหรับช่างนะครับเวลาจะเสนอราคา ต้องรู้ไว้เลยครับกินเวลาเกี่ยวกับแกนล็อกนี่เยอะมากครับ อ่า อันนี้นะครับเสาอีกเสาหนึ่งนะครับเราจะใส่ปลายก้านนะครับ เพื่อให้ ซี ดี คิว ขับ โยกหนึ่งทีครับแทงบนแทงล่างพร้อมกัน นั่นคือเรียกว่า ซี ดี คิว สองทางนะครับ ในคลิปใช้ ซี ดี คิว สิบห้า เห็นไหมครับเราจะเจาะรูอะไรให้มัน ตรงแบบขยับไม่ได้ครับเป๊ะๆครับ อ่าอันนี้ก็ยึดระหว่างปักเป็ดกับ ซี ดี คิว ครับ นี่ครับโยกเห็นไหมโยกหนึ่งทีแทงทั้งบนทั้งล่างนะครับ นี่ครับเขาเรียก multi point lock มันยากแค่ชื่อครับแต่จริงๆทำไม่ยากนะครับ หนึ่งหกแปดอลูมิเนียมทุกสาขาสอนกันได้หมดนะครับ ใครทำไม่เป็นครับรีบเข้าไปเลยครับ นี่ครับ อันนี้ทริคสำหรับผมเลยนะครับ เคล็ดลับนะครับ ยึดสกรูจะแข็งแรงกว่ายึดรีเวทนะครับ ที่แกนเกียร์กับ ตัวแกนซีกรูปนะครับ อ่าเมื่อเราทำ เมื่อเราทำชุดล็อกเสร็จนะครับ ทั้งสองเสานะครับ ทั้งซ้ายทั้งขวานะต่อมาเราก็ประกอบบานได้เลยครับ การประกอบบานก็เนี่ยครับ อย่าลืมฉากประคองมุมนะครับ เพื่อเวลา มันกระแทกหรืออะไรมันจะได้ไม่บิดออกจากกัน ช่วยได้เยอะนะครับ ฉากประคองมุม นี่ครับ ประกอบอย่างนี้นะครับ ให้ครบสี่มุม นี่ครับ การใส่ใจในการตัดนะครับ ผลงานที่ออกมาคือมุมจะสนิทมากครับ เวลาประกอบเสร็จ เมื่อประกอบเสร็จสี่มุมนะครับ เราก็มายึดบานพับในคลิปนี้นะครับ จะเป็นบานพับ โฟบาร์ครับ แบบเข้าไปในร่องกรูฟแบบ ดี แอนด์ ดับเบิลยู แล้วครับ ใช้ ยี่ห้อ สาม ดี ง่ายๆเลยครับ ซื้ออุปกรณ์ ดี แอนด์ ดับเบิลยู จบครับ ไม่ต้องแต่งเติมอะไรมากมายครับ ออกแบบมาพอดีจริงๆ อ่าใส่ทั้งบนทั้งล่างครับ เวลาใส่นะครับ มันจะเป็นรูปแคปซูลเนาะ อันนี้ก็บอกเทคนิคนะครับ เรายึดตรงแคปซูลก่อนครับ เผื่อมันติดขัดอะไรนิดหน่อย มันยังพอขยับโยกได้ทีหลัง อ่า ทีนี้พอเรายึดบานพับ ติดกับบานยูโรเสร็จนะครับ แล้วก็เอามายึดเฟรม นี่ อันนี้ผมจะบอกอีกเทคนิคนึงนะครับ การคำนวณการคิดเนี่ย เวลาเราปิดมาแล้วนะครับ เราก็จะมีแกปตรงกลางนะครับ นี่แหละครับ แกปตรงกลาง เราคิดแค่นี้ครับ ว่าเราจะเว้นแกปตรงกลางไว้เท่าไหร่ สำหรับผมก็จะเว้นสักสามมิลครับ เราไม่ต้องไปคิดตัวกรอบบานไม่มีเสากลางยูโรนะครับ มันเป็นเพียงแค่ภาพลวงตาครับ เอามาแปะหลอกที่หลัง เนี่ยครับ เราก็จะบากประมาณนี้ครับ บากให้เป็นขยักสองชั้น เพื่อเวลาปิดเข้าเฟรมแล้วเนี่ย มันจะพ้นหมด ส่วนเทคนิคการอุดรูอุดยังไงก็แล้วแต่ช่างนะครับ แต่ละร้านไม่เหมือนกันฮะ เราอยากจะเก็บความสวยงาม ไอ อ่า แล้วก่อนเราจะยึดกรอบบานไม่มีเสากลางยูโรนะครับ ผมจะยึดรับล็อกก่อนเลยครับ เพราะว่าถ้าเราติด กรอบบานไม่มีเสากลางไปแล้วเนี่ย เรามองไม่เห็นจะติดยากแล้วตอนนั้นจะต้อง mark จุดจะต้องทำอะไรทำยากกว่าเดิมครับ อ่า พอเรายึดเสร็จปุ๊บทีนี้เรา ค่อยมายึดนะครับ กรอบบานไม่มีเสากลางยูโรกับตัวบานที่ใส่ ซี พี คิว นะครับ อันนี้มันก็จะง่ายมากครับ เราไม่ต้องไปโกกอะไรทั้งนั้นครับ เราออกแบบมาเพื่อหลบปลายก้านและหลบ ซี พี คิว ให้เรียบร้อยเลยครับ อ่าแล้วบานอีกอีกบานหนึ่งนะครับ ก็จะติดนี่ครับ บี แอนด์ ดับเบิลยู ครับมือจับรุ่นนี้ครับไฮโซมากครับตัวใหญ่ นี่ครับ ของ บี แอนด์ ดับเบิลยู ครับเนี่ยโยกหนึ่งที ขยับทั้งแกน เนี่ยครับ อันนี้เนี่ยตอนสุดท้ายนะครับเราจะมายึดรับล็อก จะยึดไปก่อนก็ได้นะครับแต่ถ้าจะให้ชัวร์ก็ยึดหน้างานก็ดีครับ หมายถึงตัวรับล็อกนะครับ แล้วแต่เทคนิคช่างแต่ละร้านนะครับรับล็อกก็ยึดง่ายครับแค่ใช้หกเหลี่ยมขันๆ เวลาปิดก่อนปิดนะครับมันจะต้องพ้น แล้วพอล็อกไปปุ๊บมันก็จะขึ้นไปขัดกันนะครับ เนี่ยครับบาน แรกก็จะใช้ ซี ดี คิว บานที่สองก็จะเอาหมุดล็อกไปขัดกับรับล็อกอีกทีนะครับ นะเวลาเปิดนะครับ แบบไม่มีเสากลาง ถ้าใครสงสัยนะครับติดต่อหนึ่งหกแปดอลูมิเนียม ทุกสา เดี๋ยวเขาสอนให้ฟรี นะครับคลิปนี้ก็จบแล้วครับ มีอะไรจะถามก็ คอมเมนต์ทิ้งไว้ได้เลยครับ ถ้าชอบก็ กดไลค์ให้เป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับเดี๋ยวจะมีคลิปใหม่ๆต่อไปเรื่อยๆครับเพื่อให้ช่างอลูมิเนียมเนี่ย มีทักษะ เพิ่มขึ้นครับหากินได้กว้างขึ้นกว่าเดิมแน่นอนครับ โอเคสวัสดีครับ